เมื่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ได้รับการทูลฟ้องจาก พระทั้งหลายที่เรียนปริยัติว่าพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญสายพระอาจารย์มั่นนั้น ปฏิบัติตนก็ดีสอนธรรมะก็ดีผิดไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น แทนที่ท่านจะตั้งกรรมการสอบท่านก็เสด็จมาที่วัดทรายงามจันทบุรีด้วยพระองค์ท่านเอง เสด็จมาประทับอยู่ตั้ง15 วัน แล้วทรง ดำรงพระองค์เหมือนกับพระป่าองค์อื่นๆเช่น เสวยมื้อเดียว เสด็จไปทรงรับบิณฑบาต และท่านก็มีบททดสอบพระอาจารย์กงมาต่างๆเช่นดูวิธีอุ้มบาตร ท่านก็เห็นว่าถูกต้อง เมื่อรับภัตตาหารแล้วทำอุปโลกท่านก็เห็นว่าถูกต้อง วันหนึ่งมีคนมานิมนต์ให้ท่านเทศน์ ก็ทรงขอให้พระอาจารย์กงมาเทศน์และท่านไปนั่งแอบฟังอยู่ บนพื้นทราย เมื่อเทศจบ ท่านก็ชมว่าพระอาจารย์กงมาเทศดี วันหนึ่งท่านก็รับสั่งกับพระอาจารย์กงมาว่าท่านอยากไปธุดงค์พระอาจารย์กงมาก็เตรียมกลด เตรียมบาตรเตรียมทุกอย่างให้ท่าน และออกธุดงค์ ปรากฏว่าคืนนั้นฝนตกใหญ่ รุ่งขึ้นเช้าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเปียกหมดทั้งพระองค์ และทรงหนาวสั่น พระอาจารย์กงมากับ เณรวิริยังก็ช่วยกันปฏิบัติ จนท่านหายและท่านก็ถามว่า เธอสองคนเหตุใดจึงไม่เปียก พระอาจารย์กงมาก็ทูลท่านว่า เพราะมีคาถากันฝน ต่อมาท่านก็ถามพระอาจารย์วิริยังซึ่งเป็นเณรว่าคาถากันฝนมีอย่างไรเณรต้องบอกมา เณรวิริยังก็บอกไม่ได้เพราะอาจารย์กงมา ไม่ให้บอก สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านก็บังคับให้บอก พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังท่านก็เลยเฉลยว่าคาถากันฝนนั้นก็คือ ให้เอาจีวร สังฆาติและผ้าที่ต้องการจะไม่ให้เปียกใส่ไว้ในบาตรแล้วฝาบาตรปิด พอฝนหายตกจึงเอาผ้าที่ไม่เปียกนั้นออกมา ห่มตามเดิมก็เป็นอันว่าสมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็ได้เรียนคาถากันฝน อยู่15 วันท่านก็เสด็จกลับแล้วท่านก็ไปบอกคนในกรุงเทพว่าพระอาจารย์กงมาและลูกศิษย์ทำตามพระธรรมวินัยทุกประการ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าพระผู้ใหญ่ โดยเฉพาะประมุขของ พุทธศาสนาจักรนั้น ทรงประพฤติตนเป็นแบบอย่างให้เห็น เป็นที่น่าชื่นชมแก่พระอาจารย์กงมา สามเณรวิริยังเป็นอย่างมาก